ประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้นสร้างความท้าทายให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพีระมิดประชากรจะช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร
โครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้วยการใช้ข้อมูลประชากร เพื่อขับเคลื่อนการเป็นสังคมสูงวัยอย่างมีพลัง โครงการของเรานะคะ เรามีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะของบุคลากรในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลประชากรในพื้นที่ของเขาเองนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประชากรทุกกลุ่มวัยเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วเราได้มีการพัฒนาโปรแกรมพีระมิดประชากร เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ ในการนำเสนอโครงสร้างอายุและเพศของประชากรในพื้นที่ เพื่อทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้นำข้อมูลประชากรนะคะนำไปใช้ในการวางแผน เพื่อกำหนดเป็นนโยบายต่างๆ ให้กับพื้นที่ต่อไปค่ะสำหรับกิจกรรมหลักของโครงการของเรานะคะ ก็คือการจัดอบรมเพื่อพัฒนาสมรรถนะของบุคลากรในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราได้มีการส่งจดหมายเชิญชวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะคะ ว่ามีความสนใจในการเข้ามาร่วมอบรมโปรแกรมพีระมิดประชากรของเราหรือไม่ ทั้งนี้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกันจำนวน 20 แห่งที่ให้ความสนใจนะคะ ซึ่งประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในอำเภอเมืองนครปฐม อำเภอพุทธมณฑล อำเภอสามพราน และอำเภอนครชัยศรีนะคะ และเป้าหมายหลักในการอบรมในครั้งนี้นะคะ เรามีความตั้งใจที่จะหากลไก หรือวิธีการที่จะช่วยให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทย ได้เข้าถึงข้อมูลประชากรของกระทรวงมหาดไทย แล้วนำมาใช้ในงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลไกหรือวิธีการที่พวกเราคิดได้ในขณะนี้คือการสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่จะแปลงข้อมูลจำนวนและโครงสร้างเพศและอายุของประชากรอย่างละเอียดมาก ที่เผยแพร่ใน website ของกรมการปกครอง ให้เป็นข้อมูลที่อ่านและเข้าใจได้ง่าย เพื่อที่แต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารหรือประชาชน จะได้รู้จักประชากรทั้งขนาดและลักษณะโครงสร้างเพศ อายุของประชากรในพื้นที่ของตน เราได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการเสริมสร้างสมรรถนะบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับทั้ง 20 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรวมถึงท้องถิ่นจังหวัดนครปฐมเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในการเสริมสร้างสมรรถนะของบุคลากร ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สามารถใช้ข้อมูลประชากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการวางแผนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในระดับพื้นที่สำหรับความคาดหวังของโครงการของเรานะคะ แน่นอนค่ะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาเข้ารับการอบรมกับเรานะคะ ก็จะได้รับโปรแกรมพีระมิดประชากรกลับไปด้วยนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำไปใช้ในการนำเสนอข้อมูลประชากรในพื้นที่ของท่านได้นะคะ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังได้ทราบสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงประชากร ทั้งโครงสร้างอายุและเพศของประชากรในพื้นที่ เพื่อนำไปใช้ในการวางแผน และกำหนดทิศทางนโยบายได้อย่างเหมาะสมนะคะ สิ่งสำคัญคือเรามุ่งหวังที่จะสร้างนักวิจัยในระดับพื้นที่ และการนำข้อมูลความรู้จากงานวิจัยนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้อย่างตรงจุดนะคะโครงการของเราได้จัดกิจกรรมการถอดบทเรียน เพื่อติดตามการนำข้อมูล รวมถึงการใช้ประโยชน์จากโปรแกรมพีระมิดประชากรไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ในแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การใช้ข้อมูลประชากร รวมถึงปัญหาและอุปสรรคในการใช้ สิ่งสำคัญคือเราจะทำอย่างไรให้โครงการของเราสามารถต่อยอดได้ในระดับประเทศนะคะ
เราจะนำตรงนี้ค่ะร่วมกันนะคะวางแผนจัดทำโครงการให้เหมาะสมกับช่วงวัยผู้สูงอายุแล้วก็เด็กแรกเกิด
ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ ตรงนี้ที่ให้ด้วยค่ะ ได้นำไปใช้ประโยชน์จริง ๆ อย่างสูงสุดด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ